ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับแอปพลิเคชัน line นะครับเพื่อนๆรู้หรือไม่นะครับว่า ทุกวันนี้นะครับ line สามารถลบเพื่อนได้อย่างถาวรเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่รู้แล้วนะครับก็ขอประทานอภัยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่รู้นะครับก็ลองดูวิธีนี้ของนายช่างจนได้เลยนะครับก็อันดับแรกนะครับเพื่อนๆเปิด LINE ของเพื่อนๆขึ้นมานะครับเปิดแอปพลิเคชัน LINE ของเพื่อนๆขึ้นมานะครับเปิดขึ้นมาเลยนะครับ ปุ๊บนะครับ พอเปิดขึ้นมานะครับเพื่อนๆให้กดคำว่าหน้าหลักนะครับหน้าหลักเลยนะครับตรงนี้นะครับ กดคำว่าหน้าหลักนะครับ กดคำว่าหน้าหลักเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆมากดคำว่าเพื่อนนะครับคำว่าเพื่อนตรงนี้นะครับ คำว่าเพื่อนนี้นะครับ กดเข้าไปที่คำว่าเพื่อนนะครับ เพื่อนๆก็เลือกเอานะครับว่าเพื่อนจะบล็อกคนไหนนะครับหรือจะลบคนไหนนะครับ แต่การจะลบแบบถาวรนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับบล็อกเข้าไปซะก่อนนะครับให้บล็อกเข้าไปซะก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะบล็อกคนนี้ คนนี้นะครับที่เขาไม่มีรูปไม่มีตัวตนตรงนี้นะครับ นายช่างจนก็กดค้างไว้นะครับปุ๊บเสร็จปุ๊บ ให้เราเลือกที่คำว่าบล็อกนะครับให้เราเลือกที่คำว่าบล็อกเลยนะครับกดคำว่าบล็อกนะครับ พอกดคำว่าบล็อกเสร็จปุ๊บนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ต้องการบล็อกคนนี้หรือไม่นะครับคุณจะไม่ได้รับข้อความจาก เขาอีกต่อไปนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะรับข้อความจากเขานะครับคุณก็สามารถเลือกบล็อกได้ที่นะครับการตั้งค่าแล้วก็ไปเลือกบล็อกนะครับก็กดที่ unblock นะครับหรือไม่บล็อกเขาแล้วนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เราจะบล็อกเขาไปก่อนนะครับบล็อกเขาไปก่อนเลยนะครับ ปุ๊บ เสร็จปุ๊บ นะครับมันก็จะ บล็อกเขาทันทีนะครับคนคนนั้นก็จะไม่สามารถ ส่งข้อความหาเราได้จะไม่สามารถติดต่อเราได้เพราะว่าเราบล็อกเขาไปแล้วนะครับเขาส่งข้อความหาเรา มันก็จะไม่มาหาเรานะครับส่งได้แต่มันจะไม่ขึ้นที่มือถือของเรานะครับการบล็อกนะครับจะไม่ใช่ ถาวรนะครับบล็อกจะ บล็อกในระดับหนึ่งนั่นเองจะไม่ได้ลบเขาไปนะครับเราจะลบเขาไปเลยยังไงนะครับนายช่างจนพูดไปแล้วนะครับก่อนจะลบให้บล็อกก่อนนะครับพอเราไปลบบล็อกไปแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ line เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปที่ line นะครับ ปุ๊บนะครับกดเข้าไปที่ line เสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆ ไปที่นี่นะครับรูปฟันเฟืองนะครับมุมบนขวานะครับ กดเข้าไปที่รูปฟันเฟืองเลยนะครับแล้วเพื่อนๆเลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาหาคำว่าเพื่อนนะครับ หาคำว่าเพื่อนตรงนี้เลยนะครับหาคำว่าเพื่อนตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่คำว่าเพื่อนนะครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นนะครับ ผู้ใช้ที่บล็อกนะครับ ผู้ใช้ที่บล็อกเห็นไหมครับ กดเข้าไปที่เมนูนี้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บมันจะมีคำว่าแก้ไขอยู่นะครับ ให้เรากดที่คำว่าแก้ไขนะครับ แล้วมันจะมีคำว่า ปลดบล็อกนะครับ หรือลบนะครับ ถ้าเราอยากจะลบนะครับ ให้ลบเข้าไปเลยนะครับ แค่นี้นะครับเขาก็จะ ออกจากไลน์ของเราไปเรียบร้อยนะครับ ถ้าจะ คุยกันใหม่นะครับ ต้องแอดไลน์กันใหม่ นะครับ สแกน QR code หรือแอด ID line เข้าไปใหม่นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับใครที่อยากจะลบเพื่อนออกจากไลน์นั่นเองนะครับ ก็สามารถเอาวิธีนี้ของนายช่างจนไปใช้ดูได้เลยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ หรือจะอัดเป็นคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็บรรยายไปแล้วส่งไปให้นายช่างจนที่ Facebook Fanpage นะครับ ส่งไปที่ Messenger นะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะไปไล่ตอบให้นั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับนายช่างจนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ของนายช่างจนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับนายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานโทรศัพท์มือถือนะครับ การตั้งค่าโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถทำเองได้นะครับ แก้ไขเองได้นะครับ มาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็สวัสดีครับ